ตำรวจสอบสวนกลางทลายเครือข่ายจำหน่ายนมผงผู้สูงอายุปลอมยี่ห้อดัง ตรวจยึดของกลางมูลค่ากว่า สี่ ล้านบาท หลังได้รับการร้องเรียนและข้อมูลจากบริษัทผู้ผลิต และจำหน่ายว่าพบการจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหาร ยี่ห้อเอนชูโกปลอม ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เป็นจำนวนมาก หากซื้อผลิตภัณฑ์ปลอมไปบริโภคอาจทำให้ไม่ได้รับสารอาหารที่แท้จริงตามที่คาดหวังไว้ และได้รับสารอาหารบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง จนส่งผลกระทบเป็นอันตรายต่อร่างกาย ตรวจสอบพบว่ามีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารยี่ห้อดังกล่าว กลิ่นวานิลา บนแพลตฟอร์มออนไลน์โดยใช้ชื่อร้านภาษาจีน พร้อมกับเข้าตรวจค้น สอง จุด พบนายเฉินสัญชาติจีนแสดงตัวเป็นเจ้าของสถานที่ พบผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อเอนโชโกกลิ่นวานิลา ขนาด แปดร้อยห้าสิบ กรัม จำนวน สามพันแปดร้อยสี่สิบ กระป๋อง และอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวม สี่ รายการ เมื่อตรวจค้น สอง จุด สามารถตรวจยึดผลิตภัณฑ์อาหารยี่ห้อเอนโชโกกลิ่นวานิลาขนาด แปดร้อยห้าสิบ กรัม จำนวน ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า กระป๋อง และอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องรวม สิบสาม รายการ มูลค่าความเสียหายกว่า สี่ล้านห้าแสนบาท นำส่งพนักงานสอบสวน บก.ปคบ.เพื่อดำเนินคดี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลทะลักผ่านท่อระบายน้ำออกมาบริเวณหน้าโป๊เรือข้ามฟาก ปริมาณน้ำเริ่มไหลลงสู่ถนนสายเศรษฐกิจ ทั้งถนนประโคนชัยและสุทธิภิรมย์ หนึ่งช่องทางการจราจร พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นบอกว่าน้ำท่วมขังถนนมานาน สาม วันแล้ว ด้านเทศบาลบางพลีได้เตรียมกำลังไว้ทุกภาคส่วน อาทิการระบายน้ำ การเอาขยะที่อุดตันท่อออก ด้านการจราจรเพื่อควบคุมและป้องกันเหตุที่จะอาจจะเกิดขึ้น ส่วนประชาชนที่ยังไม่ทราบข่าวว่าเรื่องน้ำทะเลหนุน ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยู่ปากน้ำก็ต้องทำใจ และมีการเตรียมถุงพลาสติกเพื่อห่อหุ้มรองเท้าและนำรองเท้าแตะมาเปลี่ยน จนช่วงสายน้ำก็เริ่มลดลง ทำให้การสัญจรทั้งทางรถและคนเดินถนนได้เป็นไปตามปกติ ชาวลำปางกว่า ห้าร้อย คนตื่นตัวเข้าร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชน โครงการจ้างออกแบบรายละเอียดอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ และลานจอดเครื่องบินท่าอากาศยานลำปาง เพื่อรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่และการขยายตัวทางเศรษฐกิจต่างๆ คาดจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยได้รับฟังความคิดเห็นข้อเท็จจริง สภาพปัญหาที่เกิดขึ้น และข้อเสนอแนะจากผู้ที่เข้าร่วมประชุม เพื่อนำไปพิจารณาประกอบการศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เบื้องต้นมีการออกแบบโครงสร้างต่างๆ รวม สาม รูปแบบ เพื่อที่จะร่วมพิจารณาหารูปแบบที่เหมาะสม ที่จะไปดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆต่อไป โดยใช้ระยะเวลาในการดำเนินการทั้งหมด เจ็ด ปี ทุ่งดอกบัวตองที่ดอยแม่อูคอจังหวัดแม่ฮ่องสอนยังมีมนต์เสน่ห์ไม่เสื่อมคลาย พบนักท่องเที่ยวแห่เที่ยววันเดียวกว่า ห้าพัน คน ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในท้องถิ่น แต่ก็เริ่มมีการร้องเรียนเกี่ยวกับราคาสินค้าและอาหารที่แพงเกินจริง โดยนายพานุเดชชัยสกุล นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยว่า ทุ่งดอกบัวตองยังคงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างชาติพากันมาเดินทางท่องเที่ยว ชมความงามกันไม่ขาดสายล่าสุดเมื่อวานนี้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมจำนวน ห้าพันสองร้อยห้า คน แต่ก็ได้รับแจ้งจากนักท่องเที่ยวว่าราคาสินค้าและอาหารแพงเกินจริง ซึ่งก็ได้แจ้งทางผู้ประกอบการร้านค้าและร้านอาหาร ให้ขึ้นป้ายราคาให้ชัดเจน เพื่อการตัดสินใจของนักท่องเที่ยว และขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการขายสินค้าและอาหาร ในราคาที่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคด้วย นายวิทูลเก่งงานทนายความของบอสพอลเผยว่าวันนี้ทีมทนายได้นำหนังสือมอบอำนาจเข้าไปให้กับบอสพอลเซ็นมอบอำนาจในการดำเนินคดีกับนางสาวกิตอนงสุวรรณวงศ์หรือเจ๊พัดและฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์หลังปรากฏคลิปเสียงรับเงิน ยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งทางดิไอคอนตัวบอสพอลหรือตัวบอสปันที่เป็นภรรยาบอสพอลได้รับความเสียหายแม้ว่าความผิดยังไม่สำเร็จแต่มีความพยายามในการกรรโชกทรัพย์ซึ่งเรื่องดังกล่าวก็ต้องมีการหารือกับพนักงานสอบสวนว่าจะเข้าข่ายความผิดพยายามกรรโชกทรัพย์หรือพยายามฉ้อโกงหรือไม่ โดยในวันนี้จะมีการพูดคุยรายละเอียดกับบอสพอลและเหล่าบอสชาย สิบเอ็ด คนในเรื่องดังกล่าวให้เรียบร้อย รวมถึงพูดคุยเรื่องวันพรุ่งนี้ที่ ดี เอส ไอ จะมาสอบปากคำเพิ่มเติม หลังจากที่มีกำหนดการสอบสวนแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นประเด็นไหน ส่วนตัวคาดว่าน่าจะเป็นพฤติกรรมของคดีโดยละเอียด ที่ก่อนหน้านี้ ดี เอส ไอ ได้แจ้งข้อกล่าวหาพรกแชร์ลูกโซ่และพรบขายตรงไปก่อนหน้านี้สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ